มาดูกันที่วงการวอลเลย์บอลบ้างนะครับ เรืออากาศโทชาญฤทธิ์ วงษ์ประเสริฐ คนแรกของไทยและอาเซียนที่ได้รับการจารึกชื่อเข้าหอเกียรติยศวอลเลย์บอลนานาชาติ ในฐานะผู้สร้างคุณูปการให้กับวงการลูกยางโลกติดตามได้จากรายงานครับ
ความสำเร็จวงการวอลเลย์บอลไทยในปัจจุบันยกระดับก้าวขึ้นมาเป็นชาติชั้นนำของโลกและเป็นกีฬายอดนิยมของคนทั้งชาติสิ่งเหล่านี้ต้องยกความดีความชอบให้กับหลายภาคส่วนที่ร่วมกันผลักดันอย่างต่อเนื่องมานานทั้งภาครัฐเอกชนและบุคลากรหลายเรี่ยวแรงซึ่งหนึ่งใน key man คนสำคัญต้องมีชื่อของเรืออากาศโทชาญฤทธิ์ วงษ์ประเสริฐใครหลายคนต่างเรียกขานกันว่าบิ๊กติ๋มหรืออาจารย์ติ๋มนั่นเอง ย้อนไปจุดเริ่มต้นสู่วงการลูกยางของครูผู้สร้างคนเก่งมาจากการเป็นนักกีฬาค่ะก่อนผันตัวเองเป็นผู้ฝึกสอนและมารับบทบาทนักบริหารนั่งตำแหน่งเลขาธิการสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยทำงานอยู่เบื้องหลังมานานหลายสิบปีได้มีโอกาสร่วมงานกับนายกสมาคมหลายคนจบจนทุกวันนี้เป็นนายสมพรใช้บางอย่างนั่งแท่นประมุข นอกจากนี้ด้วยความสามารถอันโดดเด่นอาจารย์ติ๋มยังได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งใหญ่ในระดับนานาชาติกรรมการสภาการจัดการแข่งขันสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB ต่อเนื่องมา 28 ปี กรรมการบริหาร FIVB ต่อเนื่อง 26 ปี รองประธานและเลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือ AVC แม้ว่าหลังเกษียณจากตำแหน่งนี้ไปแล้วเมื่อปี 2563 ท่านก็ยังได้รับการแต่งตั้งจาก AVC ให้ดำรงตำแหน่งรองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพทันทีค่ะ ถือว่าเป็นผู้สร้างคุณูปการอยู่เบื้องหลังความสำเร็จวงการวอลเลย์บอลทั้งในประเทศไทยอาเซียนระดับเอเชียและก้าวไปสู่ระดับโลก เป็นผู้วางแผนพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลอย่างเป็นระบบขั้นตอนโดยเฉพาะลูกยางไทยตั้งแต่แทบจะไม่มีคนเล่นไม่เป็นที่รู้จักไม่ประสบความสำเร็จจนกลายมาเป็นกีฬามหาชนมีคนเล่นคนเชียร์ทั่วทั้งประเทศสร้างผลงานมีชื่อเสียงในระดับโลกสร้างยุคเจ็ดเซียนจนกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญนอกจากนั้นยังทำให้นานาชาติยอมรับไทยว่าเป็นเมืองกีฬาวอลเลย์บอลลำดับต้นๆของโลกสามารถจัดแมตช์นานาชาติทั้งในร่มและชายหาดพัฒนาบุคลากรด้านต่างๆป้อนสู่วงการได้รับการยอมรับไว้ใจให้ไทยเป็นที่ตั้งของศูนย์พัฒนากีฬาวอลเลย์บอลนานาชาติและย้ายสำนักงานของสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียจากจีนมาตั้งอยู่ที่ประเทศไทยด้วยค่ะ ตลอดชีวิตการทำงานของอาจารย์ติ๋มได้ทุ่มเทอุทิศตนเพื่อวงการมีผลงานมากมายเป็นที่ประจักษ์ยอมรับจนได้รับรางวัลตอบแทนแห่งความทุ่มเทนะคะได้รับการโหวตจากทั่วโลกยกย่องให้เป็น1ใน6คนจารึกชื่อในทำเนียบหอเกียรติยศวอลเลย์บอลนานาชาติ International Volleyball Hall of Fame ประจำปี 2023 ในฐานะผู้ประกอบคุณูปการให้กับวงการวอลเลย์บอลโลกมาอย่างต่อเนื่องยาวนานถือว่าเป็นคนไทยคนแรกและคนแรกของอาเซียนด้วยค่ะที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรตินี้
ในปีนี้ 2523 เนี่ย 2566 นะครับ ก็ได้มาจาก ในฐานะผู้นำทางการกีฬานะครับ ต้องเรียนว่ามันเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเราเป็นประเทศที่ 26 นะฮะจากประเทศสมาชิก 210 ประเทศนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ คนจากนะฮะ ภูมิภาค Southeast Asia นะครับ ได้รับการจารึกชื่อที่ทำเนียบหอเกียรติยศครั้งนี้นะครับ
ปัจจุบันเรืออากาศโทชาญฤทธิ์ วงษ์ประเสริฐแม้จะเข้าสู่วัย 80 ปีแล้ว แต่ท่านก็ยังคงคอยอยู่เบื้องหลังการทำงาน เพื่อพัฒนาวงการลูกยางเช่นเดิมนะคะ ภายใต้คำมั่นสัญญาที่ยึดถือมาโดยตลอด เมื่อได้รับโอกาสในการทำงาน จะทุ่มเททุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ตอบแทนประเทศชาติอันเป็นที่รัก และพิสูจน์ให้เห็นว่าคนไทยมีความมุ่งมั่นทุ่มเททำทุกอย่างให้มีคุณภาพและประสบความสำเร็จได้ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าชาติอื่นๆค่ะ โสภิตทุยเวียง รายงาน